สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ GPX อมอเตอร์ไซค์นะครับตัวแทนจำหน่ายนะครับรถจักรยานยนต์ GPX นะครับหนึ่งเดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสนะครับได้มาถ่ายรีวิวนะครับรถโมเดลใหม่นะครับ เป็นสกูตเตอร์นะครับสามร้อยซีซีนะครับของค่าย GPX นะครับตัวนี้นะครับชื่อจะชื่อว่านะครับ DC3 นะครับก็คือมีตัว D ตัว Z นะครับตัว Z แล้วก็ตัวเลขสามนะครับถ้าเป็น DC3 นะครับพิกัดเครื่องยนต์นะครับสามร้อยนะครับรุ่นสามร้อยนะครับแต่ราคาบอกว่าโดนมากนะครับก็จะมีทั้งหมดสองรุ่นนะครับจะเป็นรุ่น standard นะครับ มีรุ่น standard นะครับรุ่น standard เนี่ยหนึ่งแสนนะครับกับอีกแปดร้อยบาทนะครับหนึ่งแสนกับอีกแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับรุ่นสปอร์ตเนี่ยราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กับอีกแปดร้อยบาทนะครับราคาจะต่างกันนะครับเพียง ห้าพัน บาทนะครับแต่ตรง ห้าพัน บาทที่ที่ต่างกันเนี่ยตัวสปอร์ตตัวธรรมดาเนี่ยตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับมีฟีเจอร์เด็ดๆนะครับที่ต่างกันอยู่นะครับอย่างโช้คหลัง วาย เอส เอส นะครับ Traction Control ด้วยนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย นะครับแล้วก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้าที่จองรถช่วงเปิดตัวนะครับรับส่วนลดไปเลย หกพัน บาท นะครับตอนนี้นะครับเราก็มี ทั้งหมดหกสีนะครับหกสีสองรุ่นนะครับครบเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากได้นะครับก็ทักมาที่เพจนะครับอมอเตอร์ไซค์เพชรบูรณ์นะครับหรือว่าเพจ GPX อมอเตอร์ไซค์ นะครับ ทีมเซลล์เราเนี่ยคอยบริการให้คำตอบนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ DC3 นะครับตัวนี้มาใหม่ ฮิตมากนะครับยอดจองก็ค่อนข้างที่จะ เยอะละนะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันก่อนนะครับ DC3 นะครับ พิกัดเครื่องยนต์สามร้อยนะครับราคาแค่แสนเดียวเนี่ยเชื่อว่าถล่มทลายแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ทักมานะครับ อ่าร้านเรามีทั้งหมด สี่สาขานะครับสำนักงานใหญ่นะครับตรงข้ามโรงพยาบาลเพชรบูรณ์สาขาร่มสักนะครับสาขาบึงสัมพันธ์แล้วก็สาขาคลองสารา นะครับ